รถไฟ
นายมนเทียนพานิชราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธาน
ไหนแม่ดูก่อน เรือบรรทุกสินค้า
ลาดตระเวนดูแล ซึ่งมีกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เรือบรรทุกสินค้าลูก
ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือและกองร้อย
ที่เ
อันนี้แวน
กองกำลังสุรศรีตำรวจตระเวนชายแดนและชาวบ้านอาสารวมแล้ว 400 นายโดยมีการแบ่งกำลังออกเป็น7ชุดออกลาดตระเวนในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
แวน รถตู้ นั่งดีๆ
เป้าหมายก็คือเฝ้าระวังป้องกันกลุ่มพรานป่าที่อาจจะลักลอบเข้ามาล่าช้างป่ารวมทั้งติดตามเฝ้าระวังช้างลักษณะพิเศษที่พบก่อนหน้านี้
อันนี้ รถบรรทุก ใช่ปะ รถบรรทุก
ตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
อันนี้อะไร
ข้าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่ายังไม่พบช้างลักษณะพิเศษตัวดังกล่าวแต่เชื่อว่ายังคงอยู่ในพื้นที่บ้านไผ่เอง
บอลลูน บอลลูน อ่ะ ไหนรถไฟอ่ะ
ซึ่งหากชุดลาดตระเวนไปพบจะมีการประสานมายังศูนย์เฝ้าระวังและแจ้งไปยังสำนักพระราชวังให้ลงมาตรวจสอบตามขั้นตอน
รถไฟ
ไป
ว่าช้างตัวนี้เป็นช้างเผือกหรือช้างพิเศษหรือ
นะ
ไป
ไม่
ไหนแม่ดู
โครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานวงเงิน2 ล้านล้านบาทเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายเป็นห่วงนะคะว่าถ้าหากไม่คุ้มค่ากับเงินลงทุนก็อาจจะยิ่งก่อภาระหนี้
ไม่ใช่เกวียน เกวียน ลากของ รถไฟ
ไป
รถไฟเนี่ย รถไฟฟ้า ใต้ดิน รถไฟ แล้วนี้อะไรลูก
ไป
เรือ รถพ่วง ใช่ไหม
น้องๆครับ เข้านอนกันได้แล้วนะครับ แล้วอย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วย พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า
สวัสดีครับพี่ท็อป
อ้าวเชฟกลาง
นี่แหละ รถยนต์
คุณนำลิเกมาจริงหรือไม่คะ
ห มีแพนด้า
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
ดีๆนะ
หมี
ดนตรีมันต้องเร้าใจปุ๊บ
แพนด้า
ตา
หมีแพนด้า
ตาตา
หมีแพนด้า
ลิเกวันนี้เป็นคณะของใครคะ
อันนี้อะไร
ของคุณสอง
รถบดถนน
ของผู้หญิงคนนี้ก็คือ
นี่มอไซค์ รถจักรยานยนต์ มอไซค์ใช่ป่ะ
เพราะเจ้าจะต้องรักกัน
มอไซค์
ความดีคือหน้าที่ที่เจ้าต้องทำ
ใจ
ก่อนที่เจ้าจะจาก
มอไซ
ทุกคนมีของดีติดตัว
ค์
ใจ
ขอให้เจ้าโชคดีแล้วครูจะอยู่กับใครอ่ะไม่ต้องห่วงแล้วเวลาครูหิวอ่ะครูมีกุมารทอง
มอไซ ค์
ได้ดิบได้ดีจะกลับมาหาพระราชครูจะไม่ลืมบุญคุณราชครูเลยแม้แต่นิดเดียว
นี่อะไร รถไฟฟ้า รถไฟ
สวัสดีครับท่านราชครูแยกย้ายเพื่อนเจอกัน
มานี่ก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บส่ง จุ๊บส่งด้วยเลย
จำรูนผิดลืมปอไง เวลาจะร้องไม่ต้องร้อง จริงๆแล้วเนี่ย ผกาเนี่ยเป็นคนสวย แต่ผกาเนี่ยอยู่